กรรมาธิการมั่นคงถกกองทัพอีกห้าปีเลิกเกณฑ์ทหารก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับวันนี้กรรม กรรมาธิการความมั่นคงเนี่ยก็ได้ไปมีการพูดคุยกับทางกองทัพนะครับเรื่องของการที่ยกเลิกการเกณฑ์ทหารก็อย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับถ้าคนที่ได้รู้จริงเนี่ยแล้วไปพูดแล้วไปคุยกับกองทัพให้กองทัพเข้าใจว่าเอ๊ะการยกเลิกการเกณฑ์ทหารนะนะครับ แล้วสามารถที่จะเอาทหารเนี่ยเข้ามาเป็นทหารครบตามจำนวนที่กองทัพต้องการได้เนี่ยนะครับผมว่ารับประกันได้ว่าทางกองทัพก็ยินดีเพราะอะไรครับเพราะถ้าเป็นทหารภาคที่สมัครใจเข้ามาเนี่ยไม่ได้โดนบังคับเข้ามาเนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพประสิทธิผลมากกว่าการที่นะครับไม่เต็มใจที่จะเข้ามาเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับก็ต้องไปคุยกับกองทัพว่าเอ๊ะกองทัพเนี่ยนะครับต้องการนะครับจำนวนของทหารที่จะมาดูแลประเทศเนี่ยจำนวนปีละเท่าไหร่นะครับปีละเท่าไหร่แล้วต้องเพิ่มเติมแล้วเอาไปทำอะไรบ้างนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าการที่จะต้องพูดคุยนั่งพูดคุยกันเนี่ยนะครับก็ต้องเป็นคนที่เข้าใจนะครับในหลายๆเรื่องแล้วก็ถกกันนะครับสุดท้ายแล้วก็อย่างที่บอกว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเป็นข้อมูลที่ดีที่ออกมาว่ากรรมาธิการมั่นคงเนี่ยถกกองทัพอีกห้าปีเนี่ยเลิกเกณฑ์ทหารก็แสดงว่าตอนนี้ก็ค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆลดลงไปเรื่อยๆแต่มีเป้าหมายแน่ๆว่าห้าปีนี้นะครับจะยกเลิกการเกณฑ์ทหารอันนี้คือเป้าหมายที่ชัดเจนไม่ใช่บอกว่าเอ้ยลดลงไปเรื่อยๆนะครับกำลังทำอยู่อะไรกำลังทำอยู่มันต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าเอ้ยกี่ปีอ่า โลมเผยคุยกับผบ.ทบ.ครั้งแรกชื่นมืดเห็นกองทัพกำลังปรับตัวผบ.รับปากเลิกเกณฑ์ทหารปีเจ็ดหนึ่งจ่อตั้งเจ้ากรมยุทธการทหารบกนั่งที่ปรึกษาประธานกรรมาธิการเชื่อไม่ได้เกิดปัญหาซ้ำหลังกอรมนเบี้ยวแจ้งวานนี้อ้างหนังสือราชการล่าช้าขณะนี้ส่งผลส่งพลโทพงศธรประสานให้ข้อมูลกองทัพยันไม่ใช่ตัวประกันสิบห้าธันวาคมสองห้าหกหกนายรังสิมันต์โรมประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศสภาผู้แทนราษฎรแถลงภายหลังนำคณะเข้าหารือครั้งแรกกับพลเอกเจริญชัยหินเทาผู้บัญชาการทหารบกภายในกองบัญชาการ ภายในกองบัญชาการกองทัพบกนายรังสิมันระบุว่าบรรยากาศการหารือว่าเป็นไปด้วยดีกรรมาธิการได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากวันนี้ทิศทางของกองทัพดีมากต้องชื่นชมเสีย เพียงเวลาเล็กน้อยไปหน่อยเพราะที่ผู้บังคับบัญชาการทหารบกยืนยันว่าขณะนี้กองทัพบกปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงทั้งนี้มีข้อตกลงในที่ประชุมว่าจะตั้งพลโทพงศกรลอดชมพูที่ปรึกษากรรมาธิการ มาเป็นส่วนหนึ่งในการให้ข้อมูลกับกองทัพที่เป็นประโยชน์พร้อมยืนยันว่าไม่ได้ส่งมาเป็นตัวประกันเช่นเดียวกับมีแนวคิดที่จะตั้งพลโทชัยพฤกษ์ด้วงประพัฒน์เจ้ากรมยุทธการทหารบกเป็นประธานที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการที่จะทำงานร่วมกันอย่างสร้างสรรค์ต่อไปซึ่งในอนาคตจะมองหาแนวทางในการทำงานร่วมกัน นายรังสิมันกล่าวว่าได้มีการหารือเรื่องของการเกณฑ์ทหารโดยกองทัพชี้แจงว่าภายในปี สองห้าเจ็ดหนึ่ง ตั้งเป้าจะรับสมัครทหาร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งปัจจุบันทำได้อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และในปีหน้าตั้งเป้าให้มีผู้สมัครเป็นทหาร ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือเป็นสัญญาสัญญาณบวกแสดงให้เห็นว่ากองทัพมีการสมัครของทหารเข้ามาและทหารเกณฑ์ก็จะถูกใช้เฉพาะในยามสงครามอย่างไรก็ตามกรรมาธิการได้เสนอแนะเพื่อให้เกิดความยั่งยืนในอนาคตโดยอาจจะพิจารณากฎหมายต่างๆให้มั่นใจว่านโยบายนี้จะถูกใช้ต่อไป นอกจากนี้ได้มีการหารือถึงปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้โดยเฉพาะการตั้งด่านความมั่นคงที่กรรมาธิการแนะนำไปว่าถ้าเป็นไปได้อยากให้มีการปรับลดด่านลงทั้งนี้เข้าใจเรื่องของความมั่นคงที่ยังเห็นว่าเป็นประโยชน์แต่ถ้าลดมาบางส่วนจะเป็นนิมิตหมายที่ดีทำให้ สามจังหวัดชายแดนของภาคใต้ที่มีการใช้กฎหมายสำคัญหลายฉบับมีทิศทางที่ผ่อนคลายมากขึ้นเพื่อส่งมอบให้กับพลเรือนดูแลต่อไปในอนาคต นายรังสิมันยังระบุว่าได้หารือถึงเรื่องน้ำมันสวัสดิการที่หายไปซึ่งได้รับการชี้แจงว่ากำลังอยู่ในขบวนการ อยู่ในกระบวนการ การสรุป ให้ ในอนาคตก็อยากให้ได้ติดตามว่าผลจะเป็นอย่างไรแต่เท่าที่ได้พูดคุยกับผู้บัญชาการทหารบกทิศทางเป็นไปได้ด้วยดีรวมถึงได้พูดคุยถึงเหตุการณ์เรื่องบ้านพักสวัสดิการที่เป็นต้นตอนำไปสู่เรื่องที่สังคมไม่อยากให้เกิดขึ้นซึ่งได้รับคำยืนยันว่าจะมีการลงโทษต่างๆกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน นอกจากนายรังสิมันต์โรมกล่าวว่า นอกจากนี้นายรังสิมันต์โรมกล่าวว่ามีการหารือถึงพื้นที่ชายแดนฝั่งเมียนมาที่กองทัพได้ชี้แจงอย่างเช่นพื้นที่เล่ากายที่คนไทยถูกหลอกไปค้ามนุษย์ว่ามีขบวนการช่วยเหลือซึ่งตัวเลขขณะนี้สามารถช่วยเหลือได้เกินกว่าห้าร้อยคนนายรังสมันนายรังสิมันจึงฝากให้ดูพื้นที่อื่นๆที่ใกล้เคียงกับอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเพราะเป็นจุดสำคัญที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงที่อาจมีคนไทยถูกหลอกไปเป็นจำนวนมาก นายรังสิมันยังระบุว่าได้มีการหารือประเด็นยุบกองอำนวยการความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือกอรมนแต่มุ่งไปที่พื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้โดยได้รับคำชี้แจงว่าที่ตนเองที่ตัวแทนของกอรมนไม่ได้เข้ามาชี้แจงต่อกรรมาธิการเมื่อวานนี้ตามคำเชิญเพราะติดขัดเรื่องหนังสือราชการที่อาจจะช้า ตนคิดว่าการทำงานต่อไปหลังจากนี้เมื่อมีบุคคลที่ประสานงานใกล้ชิดเช่นเจ้ากรมยุทธการคิดว่าปัญหาที่เกิดจากขบวนการดังกล่าวจะหมดไปซึ่งเมื่อวานนี้ได้มีการตั้งอนุกรรมาธิการขึ้นมาศึกษากฎหมายความมั่นคงต่างๆเช่นพรพรกฉุกเฉินกฎอัยการศึกพรกความมั่นคงและจะมีการเปลี่ยนแปลงในเชิงลึกต่อไป ถึง ทิศทางหลังจากนี้ถึงพูดถึงทิศทางหลังจากนี้ว่าจะเป็นอย่างไรวันนี้เราได้ฟังข้อมูลจากกองทัพคิดว่าเป็นประโยชน์จึงขอขอบคุณทหารทุกท่านแม้ว่าเวลาพูดคุยของเราอาจจะสั้นแต่ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเป็นสิ่งที่ทำให้กรรมาธิการและกองทัพทำงานร่วมกันอย่างสร้างสรรค์ต่อไปนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีครับก็อย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับกรรมาธิการเองนะครับก็ต้องเข้าไปคุยกับกองทัพเข้าไปอะไรกันนะครับปรับเปลี่ยนร่วมกันซึ่งแน่นอนครับผมก็คิดว่าทางกองทัพเองนะครับก็คงไม่ได้มีปัญหาอะไรเพียงแต่แค่ว่าวันนี้การที่จะเข้าไปนะครับแล้วก็ถ้าไม่ได้เข้าไปศึกษาไม่ได้ไปพูดคุยไม่ได้ไปเจรจาหรือตกลงอะไรกันเนี่ยนะครับก็คงจะยากแต่ก็เป็นการที่ดีนะครับเริ่มต้น ด้วยการที่ดีนะครับใช้กรรมาธิการเนี่ยเข้าไปคุยเข้าไปเจรจาเข้าไปต่อรองนะครับก็อย่างที่บอกว่าวันนี้เราต้องปรับทิศทางให้ไปในทิศทางเดียวกันเพราะถือว่าทหารนะครับก็เป็นสิ่งสำคัญเป็นรั้วของชาติแต่ก็อย่างที่บอกว่าถ้าวันนี้สิ่งไหนก็แล้วแต่ที่ มันดูแล้วมันไม่ดีมันต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขไปเท่านั้นเองเราไม่ได้มานะครับจับผิดกันเราไม่ได้มาโทษกันเราไม่ได้มาเอาผิดซึ่งกันและกันแต่สิ่งไหนก็แล้วแต่นะครับที่ประชาชนเห็นว่าเอ้ยเนี่ยสะท้อนออกไปว่าอันเนี้ยอยากให้กองทัพปรับปรุงนะเอ๊ะมันไม่ดีตรงนี้นะกองทัพก็ไปดูเอ๊ะมันไม่ดีจริงหรือเปล่าถ้ามันไม่ดีจริงก็ปรับปรุงเพิ่มเติมทุกอย่างมันก็จะไปด้วยกันได้ผมเชื่อว่าคนในประเทศไทยเนี่ยทุกคนรักกันอยู่แล้วรักประเทศนะครับรักรักพระมหากษัตริย์นะครับรักประเทศของตัวเองไม่มีใครเกลียดประเทศของตัวเองเลยเพียงแค่ว่าวันนี้การสื่อสารหรือการที่นำเสนอออกไป หรือตัวกลางที่ผ่านออกไปเนี่ยมันทำให้หลายๆฝ่ายไม่เข้าใจกันหรือเปล่าซึ่งแน่นอนครับอย่างกับตอนนี้นะครับความชัดเจนที่ให้เกิดขึ้นกรรมาธิการความมั่นคงก็สามารถที่จะเดินไปคุยกับกองทัพนะครับเจรจาพูดคุยกันตกลงกันนะครับทำความรู้จักกันอะไรกันอีกหน่อยปุ๊บเราก็สานสารไปเรื่อยๆสานไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆนะครับดึงเข้ามาเป็นส่วนร่วมซึ่งกันและกันทำงานร่วมกันทุกอย่างก็คงจะไม่มีเรื่องของการปฏิวัติในอนาคตนะครับ ก็หวังว่าอย่างนั้นนะครับก็หวังว่าอย่างนั้นนะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้ ถ้าประชาชนลุกขึ้นมาช่วยกันนะครับ ตั้งคำถาม วิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์ในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับสะท้อนมุมมองของประชาชนออกไปเนี่ยในเชิงสร้างสรรค์ในข้อมูลที่ออกมาโต้เถียงกันเนี่ยอันนี้มันคือสิ่งที่ดีแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้นะครับมันก็มีคนกลุ่มหนึ่งนะครับที่ไม่คิดจะนะครับเอาสมองไปทำอะไรเลยนะครับนอกจากว่าวันนี้นะครับเป็นขยะอยู่ในโลกโซเชียลไปวันๆอันนี้ก็เราก็ต้องปล่อยให้เขาอยู่อย่างนั้นนะครับคงไปทำอะไรเขาไม่ได้ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับอยากจะนำเสนอในหลายๆแง่ในหลายๆมุมเพื่อให้ทุกคนได้รู้และลองได้ตัดสินใจเพราะการทำงานทุกอย่างเนี่ยอย่างที่บอกว่า ถึงฝ่ายค้านเขาจะเป็นฝ่ายค้านแต่การทำงานของฝ่ายค้านทำเพื่อประโยชน์ของประชาชนก็มีในการทำได้หลายๆเรื่องอย่างล่าสุดอันนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีเป็นสิ่งที่ดีเป็นแนวทางที่ดีเห็นอนาคตว่าอย่างน้อยนะครับว่า อีกห้าปีเนี่ยทางกองทัพจะยกเลิกการเกณฑ์ทหารเลยก็คือจะให้มีการสมัคร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแน่นอนครับมันจะเป็นผลดีมากเพราะคนที่สมัครเข้าไปแบบเต็มใจแล้วถ้าไม่มีทหารต้องไปตัดหญ้าต้องไปรับใช้เจ้านายอะไรเงี้ยอันนี้จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ